สวัสดีนะครับ วันนี้เราไปเจอจุดตรวจครับนะไม่ใช่จุดตรวจแล้วนะจุดยืนจับนะครับ นะครับอันนี้เขาเรียก จับต่างด้าวนะครับนะจราจรมาหาจับต่างด้าวนะครับบริเวณ งามวงวานนะครับนะอ่าวันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับสิงหาสองห้าหกแปดครับ เวลานะครับอ่ะผมดูเวลาแป๊บนึงนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับนะ เป็นจราจร ผมยังไม่ทราบจราจรอะไรเลยครับนะยังไม่เห็นรหัสหมวกนะครับ ไม่มีรหัสเลยนะเนี่ย จะใส่โม่งเห็นไหมครับ งามวงวานอันนี้กดเอกสารต่างด้าวนะ ยืนโบก เห็นไหมครับ นู่นครับ ทางด่วนแจ้งวัฒนะนะครับตรงนี้งามวงวาน ส่วนมากเขาจะเรียกแท็กซี่นะครับเรียกแท็กซี่นะครับ เรียกแท็กซี่นะครับกดต่างด้าวนะครับนะบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้อยู่ข้างนานเนี่ยครับ body camera ครับกล้อง body camera นะครับนะ เห็นไหมครับ ติดกันไหมครับนะ อ่าสวัสดีสมาชิกครับพอดีผ่านมาเจอครับนะผ่านมาเจอ มาเจอจุดนะครับนะผมไม่ไม่ทราบว่าจุดอะไรนะเห็นเจ้าที่มายืนจับรถแท็กซี่ต่างด้าวนะบริเวณนี้ นะครับ ประมาณสามสี่นายอ่ะสามสี่นายบริเวณนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นทางด่วนนะครับนะ งามวงวานนะครับ ผมไม่ทราบเป็นของขบรัตนาธิเบศหรือเปล่าครับผมไม่ทราบไม่ทราบนะเดี๋ยวดูก่อนนะครับเพราะ ไม่เห็นเลขหมวกนะครับนะไม่เห็น ชื่อนะครับ นะครับ รัตนาธิเบศนะครับนี่อ่ะเห็นไหม บริเวณนี้ป้ายหายไปหมดแล้ว เนี่ยครับ นี่เขาจะอยู่เขาจะอยู่บริเวณนี้ครับเดี๋ยวพาไปพาไปชมนะครับนะครับผู้ชม เจ้าที่จะอยู่บริเวณนี้นะครับ เราก็เรียกแท็กซี่นะครับต่างด้าวนะครับนะ นะครับ เมื่อกี้เราถ่ายให้ดูแล้วครับนะเก็บภาพไว้อยู่ บริเวณนี้นะครับนะ เขาจะยืนอยู่บริเวณนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ รหัสรถรหัสรถ เอาออกหมดเลยครับนะ เนี่ยอยู่บริเวณนี้ครับเนี่ยใกล้ทางด่วนนะครับเนี่ย งามวงวานเนี่ยครับเนี่ย ตรงนี้จะออกนะครับ แจ้งว่านะบางปะอินครับเนี่ยใกล้ทางด่วนบริเวณนี้ จะยืนอยู่บริเวณนี้นี่นะครับ จอดอยู่บริเวณนี้เรียกต่างด้าวนะ นี่แครายครับบริเวณแครายรัตนาธิเบศนะครับน่าจะเป็นของสสภรัตนาธิเบศแหละครับนะ เพราะผมหนึ่งหนึ่งไม่เห็นรหัสหมวกเลย เนี่ย กล้อง body camera ก็ไม่ติดนะครับ เนี่ย ไม่ติดอะไรเลยครับนะเป็นคนต่างด้าวก็ body camera ก็ไม่ติด นะครับ เห็นไหมครับ โอ้โหเนี่ยไปหมดแล้วครับนะเราถ่ายทอดสดเนี่ยไม่มีแล้วครับนะ ที่ยืนใจมันครับเรียกแท็กซี่ต่างด้าวนะครับนะ นะครับ แล้วไม่ติดกล้อง body camera อีกนะครับ รหัสหมวกก็ไม่มีนะครับนะ ดูนะครับ เนี่ยอยู่บริเวณนี้นะครับ สามนายเลยนะครับนะเมื่อกี้นี้ครับ ไป นายแล้วตรงนู้นไปหมดแล้วครับ หน้าที่หลักคืออะไรครับนู่นอำนวยความสะดวกจราจรนะครับนู่นครับรถติดยาวนู่นเห็นไหมครับ นู่น ดูสภาพรถ มาหาหาจับแท็กซี่ครับที่มีต่างด้าวนะที่มันคุกต่างด้าวมาครับเขาจะเรียกนะครับเรียกตรวจบริเวณนี้นะครับนะ นะครับ หน้าที่หลักคุณชั่วโมงนี้คุณต้องอำนวยความสะดวกจราจรแล้วครับนะเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ตอนนี้เจ้าที่ไปแล้วครับนะตรงนี้จะเป็นเดอะมอลล์ นะครับงามวงวานครับเส้นนี้นะครับท่านผู้ชมนะ เห็นไหมครับ สงสัยครับสงสัยว่าเมื่อกี้เดินมาสงสัยว่าเจ้าที่กดค้นอะไรครับนะนะครับ แล้วหนึ่งผมไม่เห็นรหัสหมวกนะครับนะรหัสหมวกด้วยนะครับนะ นะครับ รถกาโล่ก็ไม่มีรหัสรหัสรหัสนะครับรหัสหมวกนะครับปกติจะมีรหัสหมวกแบบนี้นะครับ รหัสหมวกแบบนี้เห็นไหมก็จะมีรหัสหมวกบอกนะครับแล้วก็ชื่อนะครับนะสภ.รัตนทิเบศนะครับนะ นี่ เห็นไหม เห็นอะไรไหมครับ กระจกก็ไม่ใส่นะครับนะแต่เป็นชาวบ้านที่โดนจับไปแล้วนะครับ ผมบอกเลยครับเนี่ย เห็นไหม นี่กระจกก็ไม่ใส่ครับผู้ชมเห็นไหมครับ กาโล่ด้วยครับนี่นะ เห็นไหมครับ ไม่ใส่กระจกนะครับ นะครับเป็นจราจรนะครับเนี่ยนะครับทำได้ครับ เจ้าหน้าที่ทำได้ครับ เนี่ยปฏิบัติหน้าที่ใช่หรือไม่ครับนะ กระจกไม่ใส่นะครับนะ มายืนกดขันเจ้าบ้านนะครับดูรถตัวเองหนุ่นครับ ไม่ใส่เลยสักอย่าง เห็นไหมครับ เนี่ยครับเหลือหนึ่งนายครับบริเวณนี้ แล้วปิดหน้าไปโม่งครับปิดหน้าดำเลย นะครับ ที่ผ่านมาเจอเนี่ยนะครับเนี่ย เนี่ยท่านผู้ชมดูสิครับ รถติดยาว ใจไปหมดเลยครับนะต้องอำนวยความสะดวกจราจรแล้วครับ ชั่วโมงนี้ นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ สุดยอดไหมครับเจ้าที่จราจร เนี่ย ยืนจับแท็กซี่ครับที่ขนต่างด้าวมาครับ สองสามนายครับ กระจกก็ไม่ใส่นะครับโอ้โหสุดยอดมาก นะท่าน ประชาชนนี่โดนจับแล้วผมบอกเลยนะอย่าไปหาคำนะครับอย่าไปหาขอดนะท่านผู้ชม นะครับ เรียบร้อยผมบอกเลย เนี่ย จกก็ไม่ใส่ ดูนะครับดูรหัสเนี่ย หกหกสองสามเนี่ยออกไปแล้วครับ รถติดโอ้โหจะเป็นสกายรถติดเต็มไปหมดเลยครับนะ เห็นไหม ยืนอยู่ข้างหน้าครับว่ายืนทำอะไรครับนะ เรียกแท็กซี่ต่างด้าวก็เรียกรถกระบะนะครับที่มี ประชาชนอยู่ข้างบนหลังกระบะนะครับที่เป็นต่างด้าวนะ นะครับ เมื่อกี้เราก็ให้ดูแล้วรถแท็กซี่เมื่อกี้นี้ครับแล้วตรวจเอกสารนานๆนะครับนะ เนี่ยบริเวณนี้ครับนี่ตรงนี้ถนน นะครับงามวงวานนะครับใต้ทางด่วนเลยครับนะที่เคยมีประเด็นเนี่ยแหละครับนะไอ้ตรงนี้แหละครับนะใต้ทางด่วนที่มีประเด็นเนี่ยครับป้อมจะอยู่ฝั่งนู้น นะครับป้อมเขาจะอยู่ฝั่งนู้นครับบริเวณนู้นนู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นนะครับใต้ทางด่วนจะอยู่ฝั่งนู้นป้อมเขา เห็นไหม เราจะมีป้อมอยู่ฝั่งนู้นบริเวณนู้น แต่ตอนนี้ไม่ทำนะครับมาดูรถที่เสียครับนี่ มาลุ้นรถบริเวณที่เขาเสียรถเสียเขาจะจอดอยู่บริเวณนี้นะครับนะ นะครับ นี่ ก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับที่สงสัยผ่านมานะว่าเจ้าที่เขาไม่เรียกอะไรอยู่บริเวณนี้นะครับนะ ผมก็ นะครับมานำเสนอให้พี่น้องนะครับนะตรงบริเวณนี้นะครับนะ นะครับ นี่นะดูการทำงานไปครับนะ โอ้โหสุดยอดมากครับกระจกก็ไม่ใส่นะครับ นี่ครับพี่น้อง นะครับรถติดโอ้โหเนี่ยครับเส้นเล็กที่รัชดาธิเบศร์ไล่ลงมางามวงวานนะครับรถติดยาวหลุนครับนู่นนะครับหน้าที่หลักคืออะไรครับ อำนวยความสะดวกจราจรนะครับนะ นะครับแต่นี่ครับมายืน อยู่บริเวณนี้นะครับ เนี่ยยืนอยู่บริเวณนี้แล้วดูครับขี่กระจกไม่ใส่นะครับ สุดยอดจริงๆเลยนะเป็นเจ้าที่และจราจรกระจกไม่ใส่อ่ะคิดดูครับท่านผู้ชม สุดไหมครับนะ แล้วใครจะปรับอะครับเนี่ยเจ้าที่จะจับกันเองไหมครับไม่จับ ไม่มีใครจับหรอกครับนะ เห็นไหมครับก็เป็นประชาชนที่จับไปแล้วโดนไปแล้วครับ เจ้าที่ขี่ไปเฉยนู่นเนี่ยเห็นต่อหน้าต่อตานะครับ นะครับเห็นไหมล่ะครับ โอ้โหสุดยอดครับ เนี่ยครับ รหัสหมวกก็ไม่มีนะครับนะ เนี่ยมีรหัสหมวกที่ไหนแต่ละคนแต่ละนายไม่มีรหัสหมวกสักนายเนี่ย เห็นไหมครับกล้อง body camera ก็ไม่ติดกันนะครับ โอ้สุดยอดจริงๆอ่าฝั่งนี้มีไหมครับไม่มีรหัสหมวกเห็นไหม ไม่มีรหัสหมวก กระจกก็ไม่ใส่นะครับโอ้สุดยอดนะงั้นเราก็ไม่ไปแล้วให้เจ้าที่ทำปฏิบัติหน้าที่ก่อนครับนะเราอยู่ก็คงไม่ทำแล้วล่ะครับ เนี่ยครับนี่งามวงวานนะครับเดอะมอลล์บางกะปินะครับนะตรงนี้ใกล้อาพานะครับ เห็น เอฟ ซี บอกว่ายืนเก็บทุกวันนะบริเวณเนี้ยนะครับ ก็ฝากด้วยครับ นะครับพอดีผ่านมาสงสัยครับสงสัยก็เลยมานำเสนอให้พี่น้องครับ นะครับ เนี่ยครับสุดยอดมากครับโหจราจรรัชดาธิเบศร์นะครับ ขออนุญาตจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ